พูดถึงเรื่องของโซเชียลแล้วนะคะ ทุกวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าใครที่ทำธุรกรรมทางการเงิน ก็ต้องมีการทำผ่านทาง digital banking ด้วยนะคะซึ่งทางธนาคารออมสินเองก็ได้มีการปรับโครงสร้างองค์กรไปเมื่อ
ค่ะ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะ และที่สำคัญก็มีการเข้าก้าวเข้าไปสู่เรื่องของการมีบทบาทมากขึ้น ในสถาบันธนาคารออมสินโลกด้วยนะคะ วันนี้ค่ะคุณอังคณาไหมมงคลนะคะได้ไปพูดคุยกับผู้บริหารเรื่องของภารกิจต่างๆ ของธนาคารออมสินนะคะ ไปพูดคุยกับคุณอิสระวงรุ่งนะคะรองผู้รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคลไปติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงธนาคารออมสินนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านนี่รู้จักกันเป็นอย่างดีหลายท่านนั้นเป็นลูกค้าแล้วก็ใช้บริการอยู่เป็นประจำด้วยนะคะปัจจุบันค่ะธนาคารออมสินนั้นก็ถือว่ามีการพัฒนาบทบาทมีศักยภาพที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในมิติที่ธนาคารออมสินนั้นเป็นสมาชิกที่แข็งแกร่งของกลุ่มธนาคารออมสินโลกนะคะมาดูกันค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็เพิ่งเป็นประธานในการจัดการประชุมธนาคารออมสินโลกด้วยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดธนาคารจาก แปดสิบ ประเทศศักยภาพของธนาคารออมสินในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงการต่อยอดนะคะไปสู่การเป็น digital banking ค่ะวันนี้เราพูดคุยกันนะคะกับท่านรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะคะกลุ่มลูกค้าบุคคลค่ะคุณอิสระวงรุ่งนะคะอยู่กับเราตอนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงบทบาทของการเป็นสมาชิกนะคะของธนาคารออมสินโลกนะคะซึ่งอย่างที่บอกข้อมูลไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะท่านรองคือเรามีสมาชิกอยู่เนี่ยทั้งหมดนี่ แปดสิบ ประเทศแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ธนาคารไทยของเราเราได้ข่าวมาว่าเรามีศักยภาพที่แข็งแกร่งมากทีเดียวทุกวันนี้บทบาทของธนาคารออมสินนี่เป็นยังไงบ้างในกลุ่มของออมสินโลกอะค่ะ
ครับคือสถาบันธนาคารออมสินโลกเนี่ยหรือว่า World Savings Bank Institute เนี่ย
ค่ะ
เขาตั้งมาก็เกือบร้อยปีแต่ว่าก็ยังทีหลังออมสินนะเราร้อยสี่ปีแล้ว
ค่ะ
เราเป็นสมาชิกเข้ามาประมาณหกสิบกว่าปี
อืม
นะครับในระหว่างทางที่ผ่านมาบางครั้งเราก็ active มากเป็นถึงบอร์ดออมสินโลก
ค่ะ
เป็นถึงประธานทวีปเอเชียแปซิฟิกก็เป็นมาแล้ว เป็นรองประธานออมสินโลกก็เป็นมาแล้ว
ค่ะ
บางครั้งเราก็เงียบไปเพราะว่าเราอาจจะมีภารกิจในประเทศมากกว่าแล้วก็
อืม
อาจจะในช่วงของการบริหารที่ขาดช่วงนะฮะต่างๆเนี่ย ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาที่ผู้อำนวยการชาติชาย มารับตำแหน่งที่ธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านก็มอบงานเนี่ยให้ผมนะครับบอกว่าผมให้ให้ผมเข้าไปประชุมออมสินโลกอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เริ่มไปประชุมเมื่อปีห้าแปด
ค่ะ
ที่วอชิงตันดีซีตอนนั้นอเมริกาเป็นเจ้าภาพท่านบอกว่าให้โจทย์ผมสองข้อยากมากข้อที่หนึ่ง ไปแล้วกลับมาต้องเป็นบอร์ดนะ คือไปลงเลือกตั้งเป็นบอร์ดข้อที่สอง ต้องเป็นเจ้าภาพจัดประชุมออมสินโลกให้ได้สักครั้ง ในสมัยที่ท่านเป็นผู้อำนวยการ
ค่ะ
สี่ปีของท่านเนี่ยนะฮะ ผมก็ไปครั้งแรกเลยนะครับแต่เราก็ไป present ตัวเองว่าเราเป็นธนาคารออมสินที่มีเงินฝากอันดับหนึ่ง
อืม
ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ
แล้วเราเคยมีประวัติที่ทำงานกับออมสินโลกมาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องเป็นสมาชิกที่ไม่ใช่ passive member คือเป็นสมาชิกที่ มีบทบาท
ค่ะ
ครับในภูมิภาคและในระดับโลก
อืม
ก็ลงเลือกตั้งปรากฏว่าได้เลือกตั้ง
ค่ะ
ได้รับเลือกตั้งเป็นบอร์ดบริหารธนาคารออมสินโลก
ค่ะ
ผู้อำนวยการก็ได้เป็นด้วยเพราะว่าผมเสนอเจ้านายตัวเองด้วยนะครับก็เป็นสองคนเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในโลกนี้มีอยู่ยี่สิบกว่าคนเองจากแปดสิบประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดธนาคาร ถือว่าเราก็หนึ่งในยี่สิบสี่นะสองในยี่สิบสี่ด้วยซ้ำหลังจากนั้นเราก็สมัครขออาสาเป็นประธานจัดการประชุมออมสินโลกเมื่อกลางปีห้าเก้า
ค่ะ อืม ก็คือปีที่แล้วค่ะ
ปรากฏว่าเขาเลือกเรา
ค่ะ
เขาก็เชื่อว่าเรา
ค่ะ
ต้องแน่นะครับ
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้หรอกเราจะจัดยังไงเราก็บอกว่าเราจัดให้ดีที่สุด
ค่ะ
ให้เชื่อว่าเมืองไทยของเราเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลจะเป็นรัฐบาล ทหารก็ตามเนี่ย แต่เรามีเสรีภาพเต็มที่และเรามีความสงบสุขและประเทศเรามีความพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็เลือกเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเจ้าภาพ เราก็จัดได้ดีมากในช่วงสองสามวันนั้นนะครับ
อืม
จนกระทั่งว่ามีหนังสือชมเชยจากออมสินโลก
ค่ะ
และในการประชุมบอร์ดออมสินโลกนี่เขา เขาขอบคุณเราหลายครั้งแล้วก็
อืม
ประกาศในที่ประชุมเลยว่า จี เอส บี Thailand เนี่ย
ค่ะ
เป็น the best host ตั้งแต่เขาเป็นประธานออมสินโลก ยี่สิบ ปีเนี่ยประธานคนปัจจุบันเป็นเยอรมัน
ค่ะ อืม
เขาบอกเลยว่าดีที่สุด
นี่คือศักยภาพของของประเทศไทย
ใช่ครับ
ในนามที่เราเป็นเป็นเจ้าภาพในปีปีที่ผ่านมานะคะทีนี้หลายท่านอาจจะอยากทราบว่าอย่างธนาคารออมสินเนี่ยเราทราบกันดีว่าบทบาทภารกิจนะคะในประเทศไทยเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องดูแลพี่น้องประชาชนในทุกระดับชั้นนะคะเป็นเป็นเหมือนกับ
ใช่ครับ
แรงสนับสนุนนโยบายต่างๆของภาครัฐด้วยเวลาไปรวมกันนะคะแปดสิบประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดธนาคารเนี่ยภารกิจหรือว่าบทบาทนะที่ประโยชน์จะได้กับประชาชนหรือว่ารัฐบาลแต่ละประเทศนี่คืออย่างการประชุมหรือการเวิร์กช็อปล่าสุดที่ผ่านมามันเกิดประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
ครับคือจิตวิญญาณของธนาคารออมสินทั่วโลกเนี่ยคล้ายคลึงกัน
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งเป็นธนาคารเพื่อการออม
อืม
คือส่งเสริมการออมตั้งแต่เด็กนะฮะจนถึงวัยชราเลย
ค่ะ
นะครับ ให้สร้างความรู้เรื่องการออมสร้างวินัยการออมทุก Savings Bank ทั่วโลกทำหน้าที่นี้หมด
อืม
นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเป็นธนาคารประชาชน
ค่ะ
People's Bank คือ
ค่ะ
ดูแลประชาชนทุกระดับชั้น
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มฐานราก หรือใช้คำว่ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่มีรายได้ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนสำหรับของไทยนะฮะ
ค่ะ
ธนาคารพาณิชย์ก็จะไม่ค่อยได้สนับสนุนลูกค้ากลุ่มนี้เพราะว่าการบริหารความเสี่ยงต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐาน
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมีมาตรฐานแต่เป็นมาตรฐานที่ตั้งใจที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
กลุ่มฐานรากกับลูกค้าประชาชนที่มีรายได้น้อย
อืม
นี่เป็นภารกิจพิเศษของออมสินทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ ทั่วโลกต้องทำแบบนี้อ่า
ต้องทำแบบนี้ สร้างความเท่าเทียมในสังคมซึ่งเป็นโจทย์ของ
ค่ะ
world เลยของโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
inequality เนี่ยแล้วก็สร้างความเข้าถึงให้กับคนที่เขาขาดโอกาส
อืม อืม
ที่จะใช้บริการธนาคารโดยเฉพาะเรื่องฝากเงินหรือว่าโดยเฉพาะเงินกู้สินเชื่อเนี่ยออมสินก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
โจทย์เดียวกัน
โจทย์เดียวกัน
แต่อีกโจทย์หนึ่งที่ทุกคนก็ได้รับเหมือนเหมือนกันคือ
ค่ะ
เนื่องจากรัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ของเราในกระทรวงการคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะต้องสนองนโยบายรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เศรษฐกิจต้องการ ขับเคลื่อน
ค่ะ
ออมสินก็ต้องทำภารกิจกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยรัฐบาลเต็มที่
อืม
นะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะทำยังไงให้ แก้ไขหนี้นอกระบบให้เขาได้ไหม
ค่ะค่ะ
จะทำไงให้เขามาลงทะเบียนรับสวัสดิการจากรัฐบาล
ค่ะ
มากที่สุดจะทำไงที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นอย่างยั่งยืนนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเป็น สตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี หรือ เอส เอ็ม อี ที่อาจจะเข้าถึงแบงก์พาณิชย์ยากเพราะว่า เป็นเจ้าเล็กเจ้าใหม่เกิดขึ้นเยอะออมสินจะสนับสนุนได้ไหม ควรจะต้องได้เพราะว่าถ้าแบงก์รัฐไม่สนับสนุนแล้วเขาจะไปหาแหล่งเงินทุนที่ไหนอย่างเงี้ยครับออมสินก็ทำหน้าที่พวกนี้
ค่ะ อ่า ค่ะแล้วก็บทบาทของออมสินโลกก็เหมือนกันเหมือนแบบนี้เลยคือทุกประเทศก็ต้องดูแล
ครับ เหมือนกัน เหมือนกันเลย แบบนี้เลย
ประชาชนของตัวเองให้ให้สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างเท่าเทียมกัน
ใช่ครับ
นะคะ ในเทรนด์ของออมสินโลกตอนนี้มีการพูดประเด็นไหนบ้างเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของดิจิทัลนี่เข้ามามีบทบาทกับพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เยอะนะคะแล้วก็ตัวธนาคารเองเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไปสู่จุดนั้นด้วยอย่างการเวิร์กช็อปครั้งล่าสุดนี่เชื่อมโยงหรือต่อยอดไหมคะท่านรองคะว่าจะต้องปรับเปลี่ยนมีการนำเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนกับธนาคารมากขึ้น
ใช่เลยครับ ใช่ครับผมย้อนไปเมื่อปี
ค่ะ
ห้าแปดที่ผมไปประชุมครั้งแรกที่วอชิงตันดีซี
ค่ะ
หัวข้อของปีนั้นคือ Digital Banking
อืม
Human Touch
ค่ะ
คือคุณจะดิจิตอลยังไง ลูกค้าก็ต้องการให้คนมาดูแล
ค่ะค่ะ
ด้วยนะครับเป็นที่ปรึกษาดูแลแนะนำ พอมาปีที่แล้วต้นปี อ่าปีนี้เลยครับต้นปีที่บรัสเซลส์เบลเยียมจัด Innovation Workshop เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
Digital Banking และเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่มันมาเร็วมาก ที่บรัสเซลส์เบลเยียมสำนักงานใหญ่เลย เราก็ไปร่วมแต่ว่าการประชุมครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นยุโรป
ค่ะ
กับอเมริกาหรือว่าแอฟริกาบางส่วน มันไม่ค่อยมีทางเอเชีย
อืม
เขาก็บอกว่า ออมสินประเทศไทยเป็นเจ้าภาพประชุมออมสินโลกจัดดีมากเลยปีที่แล้วเป็นเจ้าภาพเวิร์กช็อปอินโนเวชันได้ไหม
ค่ะ อืม
ให้กับสมาชิกในภูมิภาคเนี้ย
ค่ะ
เราก็รับไปอีกนะครับเมื่อเดือนพฤษภาเพิ่งจัดไปสองวัน
ค่ะ
ปรากฏว่ามีประเทศสมาชิกเข้ามาเป็นสิบประเทศนะครับจากในในภูมิภาค
ค่ะ
แล้วยังมีผู้ไม่ใช่สมาชิกมาอีกหลายประเทศเลยนะครับผู้สนใจและออมสินโลกก็มาด้วย
ค่ะ
รวมแล้วก็มีผู้เข้าร่วมการทำเวิร์กช็อปสี่สิบกว่าท่าน
อืม
นะครับจากหลายสิบประเทศ การพูดคุยในวันนั้นเนี่ย คือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของธนาคารออมสินในแต่ละประเทศว่า
ค่ะ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว digital banking
อ่า ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือว่า ดูแลประชาชนและลูกค้าของตัวเองโดยเฉพาะกลุ่มฐานรากผู้มีรายได้น้อยเนี่ยอย่างไร
ค่ะ อืม
นะ mobile banking นะครับหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาใช้วันนี้เนี่ย
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ความต้องการคนกลุ่มนี้ได้หรือเปล่าหรือว่าลูกค้าของออมสินเอง
นี่คือสิ่งที่มา work มาเวิร์กช็อปกัน
ใช่ครับ
ล่าสุดนี้
ใช่ครับ
นะคะ
งั้นคุยกันหลายเรื่องครับคุยกันเรื่อง digital banking
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ mobile banking เนี่ยนะครับคุยกันเรื่อง
ค่ะ
cross border remittance ก็คือการโอนเงินระหว่างประเทศ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมออมสินเองไม่ ไม่จับมือกันเองในระหว่างออมสินทั่วโลก
อืม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกค้าของตัวเองในแต่ละประเทศเดินทางไปทั่วโลกใช้ธุรกรรมต่างๆหรือโอนเงินข้ามประเทศอะไรต่างๆก็ใช้เชื่อมโยงกันได้
ค่ะ เชื่อมโยงกัน อืม
ถ้าต้นทุนก็จะได้ถูก
ค่ะ
ไม่ต้องไปเปิดสาขา นะครับประชาชนได้ประโยชน์สะดวกสบายปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมต่ำ
อันนี้คือตกลงกันแล้วว่าตกลงแล้วว่ามี
ตกลงละว่างั้นเราจะร่วมมือกันทำเรื่อง cross border money remittance
อ่า ค่ะ อืม
โอนเงินระหว่างประเทศ
อืม
ในภูมิภาคเอเชีย แปซิฟิกประเทศไทยเป็น center เลยไหม
ค่ะ
เพราะว่าเรามีบทบาทสูง
ค่ะ
พอเป็น center เลยก็เชื่อมออมสินประเทศอื่นๆเข้ามา
อืม
อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวต้องไปขอแบงก์ชาติทำเรื่องนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ อ่าค่ะ
จะทำอะไรร่วมกันได้อีกน่าจะทำให้เป็นประโยชน์กับประเทศตัวเองกับประชาชนด้วย
ค่ะ ค่ะแต่ก็เป็นการเอาผสมผสานเอาเทคโนโลยีเอาดิจิทัลเข้ามา
อย่างเงี้ยครับ เชื่อมกัน
เชื่อมกันนะคะพูดถึงเมื่อสักครู่นี้บอกว่าจริงๆแล้วทุกๆสมาชิกเนี่ยทุกๆประเทศเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัลนะคะและออมสินเองก็บอกว่าก็เดินหน้ามาถ้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเดินได้ไปค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรทุกวันนี้บริการที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นดิจิทัลเนี่ยเกือบจะครบทุกอย่างแล้วไหมคะอยากจะให้ท่านลองพูดถึงสักนิดนึง
ครับ โอ้ ใช่อันนี้ มีเยอะมากเลยนะจนกระทั่งว่าผู้คนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ทราบว่าออมสินมีบริการแบบนี้นะ
ไม่ทราบอ่า ค่ะมีทั้ง mobile banking
มีเลย Mobile Banking เนี่ยเปิดตัวมาได้สองปีเต็มพอดี
นะคะ ค่ะ
เมื่อกลางปีห้าแปดถึงวันนี้สองปี
ค่ะ
มีลูกค้าสมัครแล้วล้านสี่แสนคน
อืม
และ Active ใช้อยู่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณล้านหนึ่งแสนคน
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็มีส่วนแบ่งการตลาด Mobile Banking เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับและอยู่ในต่างจังหวัดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กรุงเทพ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเชื่อว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะมีลูกค้า Mobile Banking เนี่ย Active ไม่ต่ำกว่าสองล้านคน
อื
ซึ่งเท่ากับว่าเราจะมี Market Share เพิ่มเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์
จากห้าก็จะเป็นสิบเปอร์เซ็นต์
จากห้าเป็นสิบเลยเท่ากับว่าเราเติบโตเร็วและลูกค้ามีความต้องการ
ค่ะ อืม
ถึงจะสมัครกันเยอะขนาดนี้เราใช้กันเยอะ
ค่ะค่ะ
ไม่และลูกค้าเราเป็นต่างจังหวัดเยอะด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ของลูกค้าเราเป็นต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราตอบโจทย์ความต้องการผู้บริโภคหรือประชาชน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคได้ดีมาก
ค่ะหรือสังคมไร้เงินสดนะมีการพูดถึงเดบิตเครดิตอะไรก็ตามแต่ออมสินก็
นะครับ ทำหมด
พัฒนาเหมือนตอนนี้ก็
ก่อนหน้านี้เรามีบัตร
ค่ะ
เอ ที เอ็ม กับบัตรเดบิตมีอยู่
ค่ะ
หกเจ็ด ล้านลูกค้าเจ็ดหกเจ็ดล้านคน
ค่ะ
ต่อมาเราเพิ่งแนะนำบัตรเดบิตบัตรเครดิตออกสู่ตลาดเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เรามีลูกค้าเกือบ สองแสน คนละ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อ เรามีบัตรกดเงินสดด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็มีวงเงินต่างหากรายได้ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน สำหรับกลุ่มฐานรากก็มี
ค่ะ
นะคนมีรายได้น้อยก็มีบัตรกดเงินสด
อืม
แก้ไขหนี้นอกระบบได้ด้วยแล้วก็ให้สินเชื่อกับพวกเขาด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ่อเรามี เทคโนโลยีที่รองรับเรื่องพร้อมเพย์
ค่ะ
มี รัฐบาลออกนโยบายเรื่องพร้อมเพย์มาเราก็ตอบโจทย์ไปได้ ล้านห้าแสนคนละที่มาสมัครกับเราเรื่องพร้อมเพย์นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
เรามี internet banking แล้ว
อืม
นะครับเท่ากับวันนี้
พร้อมแล้วทุกอย่าง
ออมสินเนี่ย มีบัตรเดบิตบัตรเครดิต
ค่ะ
บัตรกดเงินสด
ค่ะ
มี อี ดี ซี ด้วยที่วางไปตามสาขาทั่วประเทศกับร้านค้าพันธมิตร
อ่า ค่ะ ค่ะ
มี mobile banking internet banking
อืม
มีทุกอย่างนะครับพร้อมเพย์ครับ
ค่ะ <laughs> ก็เรียกว่าคือบริการพันธกิจหลักของเรากับการเป็นธนาคารเพื่อการออมหรือว่าการดูแลประชาชนให้มีความเท่าเทียมกันนี่เป็นภารกิจหลักแต่ทุกวันนี้คือการปรับตัวเอาเทคโนโลยีเอาดิจิทัลเข้ามาซึ่งออมสินก็สามารถทำได้ภายในระยะเปิดมาแค่สองปีอย่างที่บอกไปคือทุกอย่างก็ครบถ้วนเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าเป็นสมัยของท่านชาติชายนี่แหละที่ผมมาช่วยท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราล้อนสิ่งเหล่านี้ออกมาส่วนใหญ่ใน
ค่ะ
สองสาม ปีนี้แหละ
ค่ะ
ครับผม
นะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะกับการปรับตัวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงกับความเข้มแข็งของธนาคารออมสินนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินกลุ่มลูกค้าบุคคลนะคะคุณอิสระที่มาพูดคุยกับเราวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะก็